สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเปิดลุ้น แคมปัส เหรียญดีดดาบพิฆาตอสูร ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้มาสี่ซองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบซองละสิบบาทเนาะ ก็จะเป็นซองใหญ่นะครับ แล้วก็หน้าซองนะครับ ผมก็หยิบมาแบบไม่ซ้ำนะครับ ซองนี้ก็จะเป็นซองของทันจิโร่เนาะ นี่นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ด้านหลังก็จะแถมเป็นเหรียญดีดสองเหรียญนะครับ นะก็จะติดมาประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับซองแรกว่าเราจะได้เหรียญเบอร์อะไรเนาะก็สำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะเขียนบอกว่าแคมปัสเหรียญดีดดาบพิฆาตอสูร ก็จะมีให้สะสมทั้งหมดหนึ่งร้อยแบบนะครับ ก็จะมีเป็นแบบพิเศษ ยี่สิบ แบบก็จะเป็นเบอร์หนึ่งถึงยี่สิบ แล้วก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับ ก็จะเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ก็สามารถสะสมได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาเปิดลุ้นกันได้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันนะครับ ในห่อแรกนะครับ สำหรับเหรียญแรก ก็ได้มาเป็นเบอร์ เบอร์หนึ่งนะครับ เนาะเบอร์อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เป็นเบอร์หนึ่ง ก็เป็นทันจิโร่ ก็ถือว่าสวยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญที่สอง ก็ได้มาเป็นเบอร์สิบหกนะครับ ตัวนี้เป็นทางด้านเนซึโกะ ก็ถือว่าสวยนะครับ ก็เป็นเหรียญแบบหายากนะครับ จริงๆก็หาไม่ยากหรอกนะครับ แต่มันเป็นแบบ คือเขาผลิตออกมาล็อตหลังนะครับ อ่า โอเค สำหรับห่อที่สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าซองของเซนอิสึนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกัน ก็สำหรับเหรียญแรกนะครับก็ได้มาเป็นเบอร์เจ็ดสิบเจ็ด น่าจะเป็นเจ็ดสิบเก้านะครับ เนาะตัวเลขก็ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับสำหรับเบอร์ เหรียญนี้ได้เป็นตัวหมูนะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่รู้ชื่อเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูซองที่สองกันนะครับ เหรียญที่สอง ได้มาเป็นเบอร์หกสิบหกครับตัวนี้ก็เป็นเนซึโกะ เหรียญนี้สวยนะครับ ต่อมานะครับอ่าซองที่สามนะครับ ซองนี้หน้าซองก็เป็นตัวของเนซึโกะนะครับ ก็สำหรับเหรียญ ก็ได้มาเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเซนิซึ ก็ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่ง ก็ได้มาเป็นเบอร์แปดครับ ตัวนี้ก็เป็นทันจิโร่ โอเคครับก็สำหรับซองที่สี่นะครับก็เป็นซองสุดท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับหน้าซองก็เป็นตัวของ เรนโกคุนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเหรียญกัน เหรียญแรก ก็ได้มาเป็นเบอร์หกสิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทันจิโร่ แล้วก็เหรียญที่สอง ก็ได้มาเป็นเบอร์เจ็ดสิบนะครับตัวนี้ก็เป็นเรนโกคุ สำหรับเหรียญนะครับ ก็จะเป็นสีตามตัวละครเลยนะครับ ตัวละครสีเขียวนะครับก็จะเป็นเหรียญสีเขียวเนาะส่วนตัวละครสีแดงก็จะเป็นเหรียญสีแดงนะครับ อ่าเหมือนกับสองอันนี้นะครับ ที่เหรียญตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นสีฟ้านะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีชมพู ก็จะแยกสีกันกับตัวละครแบบชัดเจนเลยนะครับ ส่วนเหรียญที่เป็นเหรียญพิเศษนะครับ เบอร์หนึ่งถึงยี่สิบเนาะ ก็จะเป็นสีเหมือนกันนะครับ ก็จะแยกตามตัวละครประมาณนี้ ก็ถือว่าสวยนะครับสำหรับเหรียญเซตนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาสะสมกันได้นะครับสำหรับเหรียญดีดดาบพิฆาตอสูร ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ